ท่านผู้โชคดีนะคะ เชิญอาผาสุขค่ะ
น้อมกราบท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงกราบคุรุทุกท่านเจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ พอดีเห็นคิวทองไม่มีใครยก <laughs> ถือโอกาสยกเลยค่ะ ขอส่งการบ้านกิเลสตัวเองค่ะ คือว่าตั้งตบะเข้าพรรษาปีเข้าพรรษาปีนี้ค่ะ ตั้งตบะว่าจะไม่บ่นค่ะ จะไม่บ่นลูก สืบเนื่องมาจากการตั้งศีลเชื่องเพ่งโทษ ไม่เพ่งโทษไม่ถือสา แล้วก็ปลดปล่อยทุกชีวิตให้เป็นอิสระค่ะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ก็ จะมีเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ลูกลูกก็ตื่นยังไม่ตื่นนอนใช่ไหมคะ ก็เลยไปเรียกเขาตื่นเพื่อที่จะถามเขาว่าวันนี้จะส่งการบ้านในโรงเรียนของหนูไหมคะ พอพูดไปหนึ่งทีใช่ไหมคะ <laughs> ลูกก็ไม่ตื่นค่ะ พอลูกไม่ตื่น เราก็ไปแล้วค่ะ ตามกิเลสแล้วค่ะ ตั้งตบะว่าจะไม่พูดสองครั้งแล้วจะไม่บ่นใช่ไหมคะ ก็จะไปก็เลยไปเรียกลูกอีกครั้งหนึ่ง ลูกก็เลยลูกก็เลยแบบ เอ้ย แม่ ไม่ต้องเรียกหนูหลายครั้ง โอ้ยผิดผิดผิดศีลผิดศีล <laughs> ก็เลยเป็นกิเลสตัวเองใช่ไหมคะตอนนี้ก็เลยรู้ตัวค่ะ ก็เลยรีบสำนึกผิด <laughs> สารภาพผิดแล้วก็แก้ไขค่ะ ก็เลยปล่อยวางว่าอ่ะหนูจะส่งหรือไม่ส่งก็เป็นฉันทะของหนูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาสารภาพกิเลสตัวเองค่ะ <laughs> ตอนนี้ค่ะครู
ค่ะ ขอให้ตั้งเถอะตั้งศีลตัวไหนตัวนั้นจะมาค่ะ นอกจากตั้งและต้องตั้งรับด้วยนะคะ ตั้งศีลข้อไหนต้องต้องตั้งรับเลยค่ะ มา
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ หนูก็เลยโอ๊ยเร็วจังเลย <laughs> ตั้งวันนี้มาวันนี้ปั๊บคือมันติดต่อเรื่องนี้มาตลอดเรื่อยๆช่วงแรกๆนะคะช่วงสามวันแรกนี่แพ้ราบคาบเลยค่ะไม่ใช่แพ้เรื่องเดียวนะคะแพ้หลายเรื่องมากเลยค่ะโอ้ยเราพูดไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงอะค่ะคือปากมันจะไวกว่า <laughs> วาจามันไปก่อนแล้วสติตามมาโอ้ยไม่ได้ค่ะก็เลยปรับปรุงมาเรื่อยๆค่ะผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเอ๊ะรู้สึกว่าสติตัวเองดีขึ้นค่ะ แล้วก็เมื่อสองวันก่อนก็สำรวมสติได้ดีแล้วมาเมื่อวานนี้ค่ะพอเป็นครั้งที่สองปุ๊บโอ้เรารู้ตัวทันทีเราก็ปล่อยทันทีพอปล่อยทันทีสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือว่าการ feedback หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีขึ้นให้เห็นทันทีเหมือนกันค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้อานิสงส์ของการตั้งตบะนี่ สุดยอดมากๆเลยค่ะวันนี้ยังไม่มีภาษาอะไรค่ะเมื่อวานนี้ล่าสุดค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ พี่พี่เองก็ใหม่ๆเคยตั้งนะคะ ไม่เอาดีจากผู้อื่นโอ้ยจากคนที่ดีๆกันนะทะเลาะกันเฉยเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ได้เข้าหมู่กลุ่มหมู่กลุ่มก็เลยเลยให้สัมมาว่ามันเกินฐานนะพี่เพราะว่าคนคนที่เคยคุยกันได้อยู่ดีๆอ่ะไม่เคยขัดใจกันอยู่ๆมา พลิกล็อกขัดใจกันเฉยเลย <laughs> ตั้งไม่เอาดีจากผู้อื่นมาต้องต้อง
ค่ะ
การการตั้งถ้าเราล้มหลายๆครั้งเราต้องกลับมาพิจารณาว่ามันเกินฐานเราหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกินฐานไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> มันต้องตั้งอย่างอื่นเอาให้มันมีพลังก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ <laughs> ค่ะเชิญดรเฉงค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่พี่โสว่าค่ะ เป็นแต่อาจารย์ก็จะเน้นนะคะ ว่าให้เราตั้งสูงไว้ก่อน แล้วก็จะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนค่ะ แต่ถ้าเราชนะจนแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรทำเนี่ย แสดงว่าเราก็ตั้งต่ำไปนะคะ ก็ต้องเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ช่วงเข้าพรรษาค่ะ เป็นช่วงที่ทุกคนนะคะ ตั้งอธิศีลร่วมกันนะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นเป็นช่วงเวลาเราต้องใช้จังหวะโอกาสที่หมู่มิตรดีเนี่ยค่ะ ทำในสิ่งไหนนะคะ ไปด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องตั้งอธิศีลนะคะ เพื่อจะได้ตรวจเช็คค่ะ เพราะตอนนี้เล่าเรื่องนี้ไม่ตกเทรนค่ะ
<laughs> จริงๆด้วยค่ะ ของหนูก็ตั้งเรื่องเดียวกับพี่โสเลยค่ะ หนูตั้งว่าจะไม่หยุดอยากได้ดีจากผู้อื่น ตอนที่ท่านอาจารย์ บรรยายเรื่องนี้ใหม่ๆ หนูก็ตั้งเลยค่ะ โอ้โห นี่เป็นที่ท็อปฮิตถูกใจ หนูก็ตั้งเลยค่ะ ก็มันช่วยทำบรรเทาความทุกข์ในใจได้มากเลยค่ะ แล้วมันก็มาเรื่อยๆ มันก็มาถึงตอนที่หลวงปู่ แปดสิบแปด ปี หนูก็เลยตั้งเพิ่มอาทิตย์เพิ่มขึ้นคือเรื่องการเพ่งโทษถือสา โอ้ยเรื่องแรกๆก็แพ้ค่ะ แพ้ <laughs> สู้กันสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ตั้งตั้งไอ้เข้าพรรษาเห็นเขาตั้งตบะกันตั้งตบะคืออะไร ไม่เหมือนกับการตั้งศีลหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่ทราบค่ะ เห็นเขาตั้งก็เลยตั้งบ้างค่ะ ก็เลยไปถามลูกค่ะว่า แม่มีมีจุดบกพร่องอะไรที่หนูอยากให้แม่แก้ไขบ้าง เขาบอกมีสองเรื่องค่ะหนึ่ง เวลาบอกหนูแล้วไม่ต้องบอกหนูอีก ไม่ต้องบน <laughs> ไม่ต้องบอกหนูหลายๆครั้งอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็โตแล้วใช่ไหมคะ เราก็นึกว่าเขายังเล็กอยู่พูดแล้วก็พูดอีก เนี่ยจุดบกพร่องของเราตัวเนี้ยตัวหลัก อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นชอบย้ายภาชนะเกี่ยวกับครัว จัดเพื่อให้มันวางเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วปิดได้เรียบร้อยเป็น
ขอเสริม
ขอเสริมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเสริม <laughs> ให้แม่ส่งเดี๋ยวลูกไม่ส่ง <laughs> มีตัวเสริมค่ะ ก็เลยหนูก็เลยเลือกตั้งตบะสู้ทีละเรื่องค่ะ แต่ก็มีเรื่องมากมายที่เราต้องปรับปรุงค่ะ แค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญผู้เสริมมาได้นะคะ
ก็เรียกว่า อืม <laughs> มีมิตรดีอยู่กับบ้านนะก็ดีเนาะ <laughs>
เขาก็รอคอยให้ขุมทรัพย์คุณแม่อยู่ตลอดเวลาค่ะโอ้โหคุณแม่มีขุมทรัพย์ให้เก็บทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะเชิญผู้เสริมได้เลยค่ะ ส่งได้เลยค่ะ น้องก็จะส่งไหมคะส่งได้
อ่าน้องน้องน้องออนส่ง
เลยค่ะ
เอามา
อ้อนจะส่งไหม
มาแล้วค่ะขอขอผู้ให้ขุมทรัพย์คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนั่งค่ะเอามานั่งเลย
เสริมค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ
เออคุณรู้คุณรู้
เอาครูทุกท่านค่ะ คุณแม่
ค่ะค่ะ
คุณแม่ชอบเปลี่ยนภาชนะมาก ระหว่างทำอาหารย้ายไปสักสองครั้งแล้วก่อนเข้าจานก่อนเข้าโต๊ะอีกรอบหนึ่งระหว่างทานอีกรอบหนึ่งพอเหลือนิดเดียวอีกรอบหนึ่งตอนเก็บอีกรอบหนึ่งพอถ้าเกิดเหลือใช่ไหมคะก็จะเปลี่ยนอีกสองครั้งค่ะ ไม่หยุดเลยค่ะ
หนูมีความหนูมีความสนุกกับการนับตัวเลขที่คุณแม่เปลี่ยนเหรอคะ
โอ้โหหนูเห็น
ถึงนับได้ขนาดนี้
เหนื่อย
แล้วหนูรู้สึกยังไงคะเวลาเห็นพฤติกรรมของแม่เป็นแบบนี้หนูรู้สึก
เออ
มาแพ็คคู่แพ็คคู่
ยังไง ใจใจหนูเป็นยังไงใจหนูหงุดหงิดรำคาญ ไม่ชอบหรือเปล่ามีใจ
รำคาญ แล้วก็มีความรู้สึกเหนื่อยแทนค่ะ ดูก็เหนื่อยค่ะ
เออ อันนี้หายเหนื่อยยัง
เหนื่อยแทนคุณแม่ล่ะลูก
หายเหนื่อยยัง
เออแม่ไม่เหนื่อยก็ให้แม่ทำไปเถอะเออแต่เราเนี่ยคิดยังไงเนี่ยมันสำคัญนะใจเราคิดยังไงไม่ต้องไปคิดแทนคุณแม่หรอก
ค่ะ
รู้สึกหงุดหงิดรำคาญไหมคะ
งดงิดค่ะแล้วก็หนูก็จะบ่นแม่ไปเรื่อยเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนฟังอาจารย์ก็ก็บ่นอีกค่ะ
นั่นแหละ
บนแม่หรือบนอาจารย์บนแม่เอาบนแม่เอา
บ่นแม่
โอเค
บ่นแม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากไปของดีๆใส่ที่พลาสติกอีกค่ะ
อ่าโอเคโอเค ป้าโสถามว่าใจเป็นยังไง
ใช่เหรอคะก็พอพูดเสร็จหนูก็หนูก็หนูก็แบบไม่อยากพูดแล้วแม่หนูไม่หนูไม่พูดแล้วแล้วหนูไม่ล้างนะคะ เพราะว่าแม่เปลี่ยน
แสดงว่าแสดงว่าหนูยังยังแบกแม่อยู่ใช่ไหมคะ ยัง
ค่ะ
ยังแบกยังแบกที่ยังแบกที่คุณแม่ชอบย้ายอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูก็นั่งนับต่อว่าเดี๋ยวมีหนึ่งสองสามสี่ ถ้าถ้าหนูไม่แบกถ้าหนูไม่แบกหนูวางแล้วหนูก็คิดให้สนุกว่า อ่าก็บอกคุณแม่ว่าครั้งที่หนึ่งแล้วนะคุณแม่ ครั้งที่สองแล้วนะคุณแม่อย่างเงี้ย คุณแม่จะได้รู้สึกตัวว่าเอ้า อีกแล้วเหรอนี่อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าหนู เออไม่บอกก็ได้เนี่ยนั่งดูซินั่งดูซิแล้วหนูก็ยังยังหงุดหงิดยังเออยังรำคาญยัง ยังดูว่าแม่ทำอะไรนักหนาอย่างเงี้ยแสดงว่าหนูยังไม่ได้ล้างก็หนูก็แบกของแม่ไป
<laughs>
ก็ดีค่ะ สนุกดีแบบนี้ได้ชี้ขุมทรัพย์กันค่ะ สนุกดี
เตือนนะเตือนแม่ครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะครั้งที่สองโหแม่สะดุ้งเพราะแม่ตั้งศีล่
แต แต่เรื่องของการล้างกิเลสนะหนูต้องล้างของหนูเองนะลูกมันไม่ใช่ไป
ครั้งที่สอง
ค่ะ
ล้างที่คุณแม่นะคุณแม่เปลี่ยนนี่มัน <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกันกับหนูนะคะ หนูต้องล้างที่ใจของตัวหนูเองคุณแม่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหนูก็ต้องสุขใจให้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอแซวนะคะ
สาธุค่ะ
ไม่ชอบคุณแม่บ่นแต่ตัวเองก็บ่นคุณแม่อยู่นะคะ
ไม่ ไม่ชอบสิ่งใดได้สิ่งนั้น
จริงๆนะไม่ชอบสิ่งใดได้สิ่งนั้น
ก็ลองเพิ่มดูนะคะอ๋อคุณแม่บ่นครั้งที่หนึ่งอืมรับได้ครั้งที่สองเผื่อจะมีเงื่อนไขให้ตัวเองฝึกเรื่องนี้ไปด้วยกันกับคุณแม่นะคะคุณแม่ก็จะไม่บ่นส่วนคุณลูกก็จะนับว่าเราจะอดทนได้กี่ครั้ง
อืม อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเขียน เอ็ม โอ ยู นะลูก
โอเค
เออดูสนุกจังเลย เบิกบานมากเลยเนาะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ มีอะไรก็มาส่งอีกนะคะ สนุกค่ะ ได้ได้ได้ล้างกันไปด้วย ได้ ได้ช่วยกันดูกันไปด้วย
นี่แหละเรียกว่ามิตรดีเนาะพี่โสเราอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นเป็นทั้งผัสสะแล้วก็เป็นทั้งผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้กันและกันอันนี้แหละค่ะคือที่จะพาเราไปเจริญนะคะ
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าเออไปกันด้วยกัน <laughs> คนหนึ่งทำเออส่งเสริมกันแต่ก่อนมันเป็นแบบนั้นนะในเรื่องของครอบครัว อ่าเราก็จะส่งเสริมเรื่องของกิเลสของกันและกันใช่ไหมคะเพื่อจะให้กัน อ่าเอ่อให้อะไรนะ please อ่า
ให้ไปในแนวเดียวกัน
ทำให้แต่ เออให้ให้ให้ถูกใจแต่ละเอ่อการและกันนะคะเออมันก็จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะแต่ก่อนเราไม่รู้เนาะว่า
ปัจจัย เดียวกัน
อันนั้นมันคือการส่งเสริมกิเลสให้โตขึ้นแต่ก่อนเราไม่รู้ตอนนี้เรามารู้แล้วเรามาเรียนลดละเลิกไงเราก็เลยได้มีโอกาสได้เป็นผัสสะแล้วก็ชี้ขุมทรัพย์ให้กันและกันค่ะ ค่ะอนุโมทนากับครอบครัวของอาภาสุขค่ะ
อ่าเสียงเตอะเสียงมีเรื่องที่คิดได้คือเรื่องอันนี้แหละค่ะที่บอกว่าอยากได้สิ่งใดอะไรนะก็ได้สิ่งนั้นอันนั้นลืมไปแล้วจำคำศัพท์ไม่ได้แต่ก็คือประเด็นคือเมื่อเราไม่ชอบสิ่งใดเนี่ย พอกลับมาดูตัวเองเนี่ย สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งทำด้วยนะปัจจุบันก็ยังทำอยู่คือถ้าเราเราชังอะไรเนี่ยกลับมาดูตัวเองทีไรเนี่ยไอ้อันนั้นน่ะเราก็มี มีทุกทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาชังสิ่งใดเนี่ยลองลองกลับมาพิจารณาตัวเองอีกทีนะคะว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่านะพอเรามีสิ่งนั้นอยู่มันอาจจะเป็นตัวเงื่อนไขตัวหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มแบบ ไม่ชังเขา <laughs> เพราะเราก็ยังไม่ได้เลยเหมือนกัน
จริงค่ะคุณรู้เฉงตรงนี้เนาะ พี่ออนเนี่ยค่ะพี่ออนก็ คือแต่ก่อนเนี่ยพี่ออนเนี่ยขายอาหารเสริมแล้วก็ชอบกินอาหารซื้ออาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้พี่ออนก็สั่งพ่อบ้านที่ซื้ออาหารเสริม พี่ออนก็เลยบอกพี่ว่าเอ้ยนี่มันเรานี่นะเราทำมาเราส่งเสริมมาจริงๆเลยค่ะมันมันใช่จริงๆด้วย ออนก็ต้องเออต้องมาล้างของเราเออนี่มันเรานี่นะคะมันไม่ใช่เขา แล้วเราแต่เราไปเห็นเขาว่าเป็นผัสสะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบมันคือตัวที่ให้เราล้างของเราอะค่ะออนเออมันชัดเจนมากเลยนะว่าเออที่เราทำมาส่งเสริมมาเพราะว่าไม่มีใครทำดีทำร้ายให้เราได้เนาะนอกจากวิบากดีร้ายของเราเองเนี่ยค่ะถ้าเราเชื่อชัดเรื่องกรรมมันก็จะชัดเจนมากเลย เออ ชัดมาก
ค่ะ อย่างอย่างพี่อ่ะพี่ เวลาพี่ไปที่คอนโดลูกอ่ะพี่ก็จะแบบมองไปทุกซอกทุกมุมเลยนะอุ๊ยอันนี้ก็รกอันนี้ก็ฝุ่นอันนี้ก็เกะกะนู่นนี่นั่นคือแบบเขาอุตส่าห์แอบไว้ใต้เตียงแล้วยังยังมองไปเห็นอีกนะอุ๊ยนี่ทำไมอันนี้มาอยู่ตรงนี้มันมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะคือคือจะเป็นแบบนี้บ่อยเลยทั้งของลูกชายทั้งของลูกสาวทีนี้ลูกก็ก็จะบอกว่า เวลาแม่จะขึ้นมาแม่ต้องบอกล่วงหน้านะก็ก็พยายามบอกล่วงหน้าเขาให้เขาได้เตรียมตัวนะแต่เราก็ยังไปดูไปไปนู่นนี่นั่นเขา แต่พอหลังๆเนี่ยพอพอพี่พี่อยู่คนเดียวอ่ะพอลูกกลับมาเนี่ยตั้งพอขึ้นบันไดบ้านมาลูกจะลูกจะทักเลยนะ เนี่ยอันเนี้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ นี่ทำไมอย่างนี้เนี่ยคือลูกจะทักทุกแบบ ทุกสเต็ปเลยพี่ก็บอกว่าก็แม่อยู่คนเดียวอ่ะแม่จะทำมันก็สะดวกแม่นู่นเนี่ยคือมีความรู้สึกว่า ทำไมเขาต้องมาทักเราด้วยนะก็แบบเออแล้วแม่ทำไมทำอย่างนี้
อืมเหมือนกัน
บ้านตั้งกว้างนะทำไมแม่ทำให้รกแบบเนี้ยมีความรู้สึกพอตอนหลังเราย้อนกลับไปดูโอ้ยนี่ทุกอย่างเลยนะมัน
อืม
ทุกอย่างเลย ขนาดใต้เตียงเขาอุตส่าห์แอบแล้วเรายังมุดเข้าไปดูของเขาอีก
สำเนาถูกต้องค่ะ
สำเราถูกต้อง <laughs> สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาค่ะ ตอนนี้น้องน้องลูกสาวกำลังเข้าถึงบททบทวนธรรมข้อที่หนึ่งค่ะ ความเข้าใจผิดค่ะ โอ้โหทำไมแม่ไม่เข้าข้อที่หนึ่งอีกแล้ว <laughs> สนุกดีค่ะ
ค่ะก็ก็มีความเออถ้าเราไม่มาตรงนี้นะเราก็จะมีเอ๊ะแล้วลูกทำไมมาทักนักหนานี่เราอยู่คนเดียวมันไม่ได้เป็นอะไรกับใครเลยมันไม่
อืม
มันมันไม่เป็นไรมันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วพอมานึกได้โอ้เราก็เยอะนะเราทำไว้เยอะเลย แล้วขนาดที่ว่าเรากลับมาแล้วอ่ะลูกต้องโทรคุยกันสองคนว่าเขาหาของไม่เจออ่ะ คือเราจะไปเปลี่ยนที่ก่อน
พี่โซ สำเราถูกต้องค่ะ หนูก็เป็น
<laughs> ลูกก็บอกเขาหาไม่เจอก็เคยวางตรงนี้นะพอแม่กลับไปนี่เขาหาไม่เจอเลยนะไปอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่กล้าโทรมาถามเราก็กลัวเราจะเออรู้สึกนู่นนี่นั่นนะว่าเราเออเราหวังดีอะนะอืมอันนี้เป็นเหมือนทุกอย่างเลยทีนี้พอลูกกลับก็หาของไม่เจอเหมือนกันว่าเอ๊ะเราวางไว้ตรงไหน ชุดชุดเอ่อชุดทำลงเกษตรของเราเอ่อชุดเสื้อผ้าหมวกของเรานู่นนี่นั่นคือเราสะดวกไงพอขึ้นจากขึ้นจากข้างทำสวนปั๊บเราก็วางไว้พร้อมที่ว่าเออลงไปเราหยิบใช้ได้เขาก็บอกว่าอุ้ยใครไปใครมานี่แม่โอ้โหนี่วางรองเท้าบูทอย่างนี้เหรอวางหมวกอย่างนี้เหรอนี่มีดอย่างนี้เหรอพระอย่างนี้เลยโอ้ยแบบเยอะ <laughs> ก็เลยโอ้เราทำมาทั้งนั้น <laughs> ได้ล้างได้ล้างต้องล้างกัน
ค่ะ ก็ล้างล้างสนุกดีค่ะโอ้โห ก็ได้ล้างล้างทุกวันก็รู้สึกว่าล้างไปเรื่อยๆมันค่อยๆสะอาดขึ้นค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะน้องออน ค่ะวันหลังเข้ามาเล่าอีกนะคะทั้งตัวจริงตัวเสริมเลยค่ะ
สวัสดีตัวเชล
ค่ะ
จริงของของเสริมมาเลยที่แพ็คคู่มาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ